ตรวจภายในจะบอกได้ไหมครับว่าเราซิงหรือไม่ซิงมีคนไข้ที่มาหาหมอหลายคนนะครับมาตรวจภายในเพราะอยากจะให้หมอเนี่ยออกใบรับรองแพทย์ให้นะว่าหนูเนี่ยบริสุทธิ์หรือเปล่าซิงหรือเปล่านะคะหมออาจจะด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่เหมือนกันนะครับบางคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ให้มาตรวจครับเพราะคุณพ่อคุณแม่อยากจะเช็คดูนะว่าเราเนี่ยมีแบบไปทะเลไถลหรือเปล่านะหรือว่าบางคนคบกับแฟนใหม่ๆครับแฟนเนี่ยก็อยากจะเช็คเพื่อความสบายใจครับว่าเราเนี่ยยังซิงอยู่หรือเปล่าครับทีนี้จะดูยังไงว่าซิงหรือไม่ซิงครับผู้หญิงเนี่ยมีอวัยวะเพศภายนอกใช่ไหมครับก่อนจะเข้าไปที่ในช่องคลอดนะครับจะมีเยื่อพรหมจรรย์ครับเป็นเยื่อแบบเนื้อหนาๆนะทีนี้การที่จะซิงหรือไม่ซิงเราดูจากเยื่อพรหมจรรย์ตรงนี้แหละครับถ้าเกิดเยื่อพรหมจรรย์เนี่ยยังหนาเป็นวงเนี่ยครับอันนี้ถือว่าซิงแน่นอนครับเพราะว่าไม่เคยผ่านการสอดใส่อะไรเข้าไปเลยแต่ถ้าหากเยื่อพรหมจรรย์เนี้ยมันมีการฉีกขาดเกิดขึ้นนะครับแสดงว่าอาจจะไม่ซิงแล้วก็ได้แต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าสาเหตุของการที่เยื่อพรหมจรรย์ฉีกขาดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดจากเพศสัมพันธ์อย่างเดียวก็ได้ครับแล้วมันเกิดจากอะไรได้บ้างล่ะเช่นทำกิจกรรมต่างๆที่มันโลดโผนมากๆครับ adventure สุดๆจนมันมีการกระแทกไปที่เยื่อพรหมจรรย์นะครับเช่นแหกแข้งแหกขาเป็นต้นพวกนี้ก็ทำให้เกิดการฉีกขาดได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาตรวจภายในกับหมอแล้วตรวจพบว่าเยื่อพรหมจรรย์เนี่ยมันยังเป็นวงดีนะครับอันนี้สามารถระบุได้เลยครับว่าไม่เคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์แต่ถ้าเกิดตรวจไปแล้วมีการฉีกขาดของเยื่อพรหมจรรย์เกิดขึ้นอันนี้บอกไม่ได้ครับอาจจะเป็นจากสาเหตุอื่นๆก็ได้